การที่เราทั้งหลายจะได้มา เสวนาธรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ถ้าบุญไม่มีจะได้ไปเกิดในที่ที่ไม่ดี แม้แต่เกิดเป็นคนก็ไม่มีโอกาส ดังนั้นเราต้องหมั่นไหว้พระสวดมนต์สร้างความดีจะได้มาเกิดในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อมาเกิดในที่ดีสถานที่ดีแล้ว ก็จงเอาความดีต่อยอด เหมือนเราปลูกต้นไม้หนึ่งต้น ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินให้ดีถึงจะออกดอกออกผลได้ใช่ไหม เราก็เช่นเดียวกันวันนี้เรามาใส่ปุ๋ยแห่งความดี มาสร้างบุญสร้างบารมี กุศลนี้จะนำส่งให้ถึงความสำเร็จ ขอหนึ่งคำถาม ช่วงบ่ายค่อยเดินจงกรม
ค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะขอโอกาส
อนุโมทนา
ค่ะ หนึ่งคำถามคำถามแรกนะคะตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องข่าวดังนะคะเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุนะคะอยากจะนมัสการถามพระอาจารย์ว่า ตอนนี้ พุทธศาสนิกชนเริ่มหวั่นไหว เริ่มมีความรู้สึกว่าการทำบุญจะได้บุญมากกว่าบาปหรือยังไงเพราะหลายๆปัจจัยที่โยมทำบุญไปแล้วพระอาจจะเอาไปใช้ ไม่ถูกตามวัตถุประสงค์ก็เลยอยากจะนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นะคะ ว่า ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเดี๋ยวนี้มีข่าว ส่วนใหญ่ ในทางพระพุทธศาสนามากมายเราจะตั้งมั่นในการกระทำความดีโดยยึดหลัก อย่างไรคะพระอาจารย์นมัสการ
อนุโมทนาในคำถาม การฟังที่ดีจะมีปัญญา ถึงจะยังมิเข้าใจแต่ถ้าเรามีความเคารพในการเป็นผู้ฟังที่ดี ความดีก็เกิดที่เรา เมื่อกี้ครูอาจารย์มีคำถามว่าในสถานการณ์แบบนี้เช่นนี้ข่าวคราวต่างๆหรือทำบุญไปแล้ว มีข่าวคราวขึ้นมาเกิดความรู้สึกไม่ดีจะทำอย่างไร พุทธบริษัททั้งหลายองค์พระศาสดากล่าวว่าให้ดูก่อนให้ดูก่อนแต่เราทั้งหลาย มีใจอ่อนมีจิตเมตตาไม่ดูก่อน ด่วนอยากได้แต่บุญ ก็เลยโอนไปออนไลน์ไปออนไลน์ไปทีนี้ว่า เมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ย จะทำสิ่งใดเขาจะมาดูก่อน เข้ามาดูมาใช้สติปัญญาพระคุณเจ้าขาดเหลือสิ่งใด แล้วค่อยกระทำลงไปโดยตรง จะไม่ใจร้อนตอนนี้เราไม่ดูก่อน มีแต่ฟังตามๆกันมาสืบต่อกันมาและคิดว่าจะเป็นกุศลใหญ่ รีบทำแบบสบายๆ ลงแรงน้อย แต่จะได้บุญเยอะ ก็เลยออนไลน์ไป ออนไลน์ไป โยมบางคนโอนไปเป็นแสน แต่ก็ไม่ได้แสนช้ำ ก็มาถามพระอาจารย์กัน จะทำอย่างไร พระอาจารย์เลยบอกว่า ต่อไปนะ ให้ดูก่อนไม่ต้องรีบ สร้างบุญที่ตัวเอง สร้างตนให้เป็นคนดี จนถึงที่สุดแห่งความดี ให้วางจิตไว้ในจิตแรก ที่ตั้งใจเป็นกุศลและโอนออนไลน์ไป นั่นแหละคือจิตดวงแรกที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้น้อมไปอยู่ตรงนั้น ให้ย้อนไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็จบไป ไม่อาลัยในทาน ไม่ต้องคาดหวัง จิตที่เราทำในขณะนั้นเป็นกุศล ให้ดำรงกุศลนั้นไว้ ส่วนผู้รับจะไปต่อยอดสิ่งใด ก็เป็นวิบากกรรมของบุคคลนั้นไป ดังนั้นการทำบุญในพุทธศาสนาหนึ่ง ให้มีความเพียรด้วยตนเอง เข้ามาดูเข้ามาศึกษาก่อนว่า ท่านขาดเหลือสิ่งใด แล้วก็ทำลงไปเป็นชิ้นเป็นอัน เป็นเจ้าภาพเป็นอันไปเลย และแม้ที่สุดให้สร้างตนเป็นคนดี ความดีที่เราสร้างเพียรมันจะหนักแน่นยิ่งใหญ่กว่า มุ่งมั่นกว่า ดังนั้น ให้ตั้งมั่นเอาไว้ แยกแยะให้ออก ศรัทธาเรายังเหมือนเดิมไม่หวั่นไหว ใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ความตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่าได้หวั่นไหว ขอให้เรามีความประสงค์ถึงองค์พระศาสดาอนุโมทนา
สาธุค่ะ